สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์ในการฝากเงินกับตู้ เอ ที เอ็ม นะครับอัตโนมัติ ไม่ใช่ครับตู้ฝากเงินอัตโนมัตินะครับของธนาคารกรุงไทยนะครับกรุงไทย พอดีว่า วันนั้นน่ะมันเป็นวันเสาร์ใช่ไหมครับวันเสาร์ประมาณสักเก้าโมงกว่าๆนะครับ ผมเอาเงินฝากเข้าไปอยู่สี่พันนะครับ สี่พัน แล้วทีนี้เครื่องมันก็มีปัญหานะครับบอกว่าเครื่องขัดข้องนะครับเครื่องขัดข้องให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ด่วนเลย พอดีมันเป็นวันเสาร์นะครับก็ไม่สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะครับสักพักหนึ่ง เงินที่เราเสียบลงไปใน ในตู้นะครับมันก็จะมีตัวปิดปิด ไว้นะครับไม่สามารถที่จะเอาตังค์ได้เลยนะครับก็คือมันปิดล็อกไว้แล้ว แต่ว่ามันก็สักพักหนึ่งมันก็คืนบัตรมาให้นะครับแล้วก็ขึ้นที่หน้าจอว่าให้ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วมันก็บอกว่าเครื่องขัดข้องให้ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับผมก็เออมันเป็นวันเสาร์นะก็เลยไม่ได้ติดต่อ เงินก็อยู่ในนั้นนะครับ สี่พัน ทีนี้ผมก็นั่งเฝ้านะครับว่าถ้าเกิดว่าคนที่มาต่อจากผมเนี่ยสามารถฝากได้ฝากเงินต่อได้ไหมผมก็นั่งเฝ้าอยู่สักพักหนึ่งก็มีคนเข้ามา จะฝากเงินนะครับก็ถือตังมาจะฝากเงิน ก็เสียบบัตรเสียบอะไรเรียบร้อยนะครับแต่ว่ามันจะขึ้นว่าเครื่องขัดข้องไม่สามารถทำรายการต่อได้นะครับ มันจะ เป็นลักษณะแบบนี้ครับก็คือว่าถ้าเราจะทำรายการอื่นได้ก็คือฝาก ก็คือโอนเงิน เติมเงินพร้อมเพย์อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะฝากเงินณตอนนั้นได้นะครับเพราะว่า เงินของผมเนี่ยมันค้างอยู่ข้างในนะครับมันไม่สามารถที่จะฝากเงินได้เลยนะครับเครื่องมันจะล็อก ตรงที่เราเสียบเงินไว้นะครับไม่ให้เปิดได้ ผมก็เลย คนที่เขา ฝากแล้วไม่สำเร็จนะครับเขาก็เดินออกมาผมก็เลยไปถามเขาว่า ได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้ไม่สามารถฝากได้ผมก็บอกว่าเนี่ยผมมีเงินอยู่แต่ในสี่พันก็คือเครื่องมันขัดข้องอยู่มันล็อกอยู่ ผมก็รอดูว่ามันจะ มันจะออกมาหรือเปล่าก็ไม่ได้นะครับเขาก็เลยบอกว่าต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยววันนั้นแหละวันทำการนั่นแหละมาติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับผมก็โอเคติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วผมก็ได้ทำการไปสอบถามกับเพื่อนด้วยกันนะครับที่ อยู่แถวนั้นนะครับเขาก็บอกว่า เคยเจอปัญหาแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับก็ให้โทรไปที่ call center นะครับ call center คือ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 นะครับของธนาคารกรุงไทยนะครับผมก็โทรไป โทรไปสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าให้ทำการยืนยันบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนั่นแหละนะครับ ให้กับ โอเปอเรเตอร์ได้ฟังโอเปอเรเตอร์เขาก็รับเรื่องไว้นะครับแล้วเราแล้วเขาก็จะส่งเรื่องมาที่สาขาที่เราฝากเงินณตอนนั้นนะครับ ก็บอกว่าอีกสามวันทำการ ก็จะมาติดต่อธนาคารอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เลย ก็เลยกลับบ้านไปนะครับ แล้วก็วันนั้นเป็นวันเสาร์ใช่ไหมครับก็ผ่านมาวันอาทิตย์วันจันทร์วันจันทร์ผมว่าจะไปธนาคารแต่เช้านะครับแต่พอดีว่าช่วงเช้าเนี่ยผมติดธุระแล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยคนเยอะมากธนาคารนะครับคนเยอะผมก็เลยว่าจะไปช่วงบ่ายนะครับ พอดีว่าช่วงประมาณ สิบโมงยี่สิบนาทีนะครับ มันก็มี เอส มันจะมีข้อความมาส่งมาที่โทรศัพท์นะครับใน ไลน์ นะครับเพราะว่าผมทำ เอ่อทำ แอปกรุงไทยเน็กไว้นะครับก็คือฝากถอนโอนในโทรศัพท์นะครับก็คือทำ แอปไว้นะครับมันก็เลย มีข้อความเข้ามาใน ไลน์ นะครับบอกว่า เงิน สี่พัน เนี่ยเข้าบัญชีแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็เลยเออโอเคไม่ได้ไปธนาคารละก็คือ ตั้งใจจะไปธนาคารแหละแต่ไม่ได้ไปละก็คือ เขาโอนเงินมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ เอามาบอกเล่าเป็นเรื่องราวนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับที่มีประสบการณ์แบบนี้นะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เราโทรไปที่ call center นะครับเดี๋ยวเขาจะจัดการรับเรื่องให้นะครับแต่ถ้ากรณีที่ เป็นวันปกติที่ไม่ใช่วันหยุดนะครับเราสามารถที่จะไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารได้เลยนะครับแต่ของผมเป็นกรณีวันหยุดนะครับต้องรออีก สองสาม วันนะครับผม ก็โทรไปที่ call center นะครับ operator รับเรื่องไว้ก็เรียบร้อยเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับไปถึงเขาก็ เออเขาไม่ได้ไปธนาคารนะครับเขาก็เลยโอนเงินมาให้ที่ ที่บัญชีเรียบร้อยนะครับ สี่พัน นะครับผม เพื่อนๆที่มีประสบการณ์แบบนี้ก็มา เล่าสู่กันฟังได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม